ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะกลับมาพบกับผมอีกแล้ววันนี้ผมได้นำเอา หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน รุ่นแรกนะครับเนื้อว่านรุ่นแรกได้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นเนื้อสบู่เลือดมีสี่องค์นะวันนี้ครับ พระทั้งหมดมีห้าองค์ที่ผมลงมาวันนี้นะครับเมื่อเป็นเนื้อสบู่เลือดสี่องค์และก็เนื้อว่าน เนื้อดำนะครับสามองค์นะไอหนึ่งองค์นะครับขอโทษครับก็มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันให้จุใจเลยวันนี้ห้าองค์นะครับเป็นเนื้อสบู่เลือดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับหลังไมค์นะครับหลังไมค์เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่นะขณะนี้นะครับเป็นเนื้อสบู่เลือดมีสี่องค์นะครับแต่รู้สึกมีคนจองไว้สององค์แล้วนะครับมีคนจองไปสององค์แล้วยังเหลืออีก สององค์นะครับเหลือสององค์พระทั้งหมดพระปีสองสี่เก้าเจ็ดนี่รุ่นแรกนะครับมีห้าองค์ครับที่ภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับที่เห็นภาพนี้องค์นี้ก็มาแล้วขึ้นภาพด้านก้นนะครับสวยงามนะครับ หายากนะครับหายากนะครับเนื้อสบู่เลือดนะครับพุทธคุณแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับพกพาติดตัวไปไหนมาไหนไม่ต้องกลัวเรื่อง รถทางรถทางราทางอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรทุกเรื่องนะครับที่ออกข่าวเกี่ยวกาวกันทั่วประเทศครับต่างประเทศก็ยังออกข่าวนะครับมีหลวงปู่ทวดอยู่กับตัวจะกลัวอะไรครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับขนาด ผมดูข่าวคลิปเมื่อวันสองวันนี้นะครับเขาถอยรถลง ตกไปบนตึกแปดชั้นยังไม่เป็นไรนะครับตั้งแต่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับหลวงพ่อทวดนั้นเป็นเนื้อปีศูนย์รู้สึกจะเป็นศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าพิมพ์กลาง นี่เป็นรุ่นแรกนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับที่มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมขนาดนี้นะครับท่านใดสนใจหายากนะครับสนใจรีบโทรมาด่วนเลยนะครับรีบโทรมาด่วนแต่ภาพหมดแน่นอนเมื่อกี้ผมผมแพร่ภาพไปเมื่อไม่ถึงชั่วโมงนี้ไปสององค์แล้วนะครับยังเหลือ ยังเหลือสององค์ครับเนื้อ แต่ทั้งหมดมันมีห้าองค์นะครับไปเป็นเนื้อไอ้สบู่เลือดอยู่สี่องค์ก็ได้สบู่เลือดไปสองแล้วนะครับยังเหลืออีกสองใครไวใครได้นะครับราคาคุยกันได้นะครับราคาไม่หนักนะครับ พระแบบนี้นะครับถ้าไปซื้อในมือพวกเป็นพระระดับประเทศเนี่ยรับรองครับหลายล้านนะครับถ้าซื้อกับผมนี่คุยกันได้นะครับคุยหลังไมค์ได้เลยครับราคามิตรภาพนะคุยกันได้เอื้อมถึงคนทั่วไปคนธรรมดา คนไหนที่อยากได้เก็บไว้บูชานะครับเป็นสิริมงคลนะพุทธคุณไม่ต้องกลัวดีทุกรุ่นนะครับถ้ามีหลวงพ่อทวดคล้องกับตัวไม่ต้องกลัวเลยนะครับเรื่องรถเรื่องอาวุธปืนเรื่องมีดเรื่องอะไรนะมันได้กินครับพุทธคุณ ครอบจักรวาลเลยนะครับ ข่าวต่างประเทศก็ออกอยู่ประธานาธิบดีโดนลอบยิงไปตั้งร้อยแปดสิบนัดยังไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสนใจก็หลังไมค์ได้เลย ผมไม่ได้โฆษณานี่พูดเรื่องจริงนะครับมันออกข่าวดังระดับประเทศทุก หลายคลิปนะครับมากมายนะครับใครมีหลวงพ่อทวดนะครับพุทธคุณแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจก็หลังไมค์ได้เลยหลังไมค์นะครับหลังไมค์ก็ช้าอดนะครับช้าละหมดอดแน่นอนไม่มีให้นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจมาด้วยนะครับและฝากนะครับวันนี้ขอขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมาขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ